ความเป็นมาความเป็นอยู่ต่างๆหลายๆอย่าง ผู้ไทยนะเป็นคนขยัน แข็งแรงแล้วก็เจอเอื้อเฟื้อเอื้ออาทร คำเว้าและภาษาแตกต่างกับคนหลายๆเผ่า แต่ว่าเป็นอุปนิสัยดี เว้าม่วน อ่อนหวาน มาแต่พุ้นละคันถึงค่อยมานะมาแต่คำสะอี ยกมาแต่คำสะอีกับพอพ่อมาก็มาตั้งรกรากอยู่บ้านบุงอีเลิศนี่ละ อยู่บ้านบุงอีเลิศบ้านใหม่ไฟฟ้า แต่ว่าแต่เก่ามันก็เป็นชนจุ่มใหญ่ มาอยู่ที่แรกสามสี่เท่าประมาณห้อยร้อยปีขึ้นหลังเพื่อได้อพยพมาก็ว่าสามจากหลังคาเฮือนมาอยู่นะมาอยู่ก็มาเห็นบึ้งก็เลยมาตั้งรกรากอยู่หันลูกหลานก็แต่ไปใหญ่ขึ้นมาแยกหมู่บ้านเป็นสี่หมู่บ้าน มีบ้านบุงเลิศแล้วก็บ้านใหม่ไฟฟ้า แล้วก็บ้านเลิศสมบูรณ์ แล้วก็บุงเลิศเนอ
สวัสดีค่ะ ค่ะ นางสุภัตตาวังกะหาดค่ะ อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดหมู่สองบ้านบุ่งเลิศ ตำบลบุ่งเลิศ อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ้านใหม่ไฟฟ้า ค่ะ บ้านใหม่ไฟฟ้า อาชีพเฮาก็ทำนา แล้วก็ว่างจากทำนาเฮาก็ทอผ้า แล้วก็จากที่เฮาทอไซเอง แล้วก็บัดนี้เฮาก็ได้ร่วมกลุ่มเดียวเพื่อโดยพัฒนาชุมชนเฮามาสนับสนุนด้านความรู้ แล้วก็เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเฮา แล้วก็เพื่อยกระดับสินค้าของเฮา เพื่อเพื่อมีระดับขึ้นเพื่อขายออกไปนอกพื้นที่ได้ค่ะ อันดับแรกค่ะ ก็ต้องไปนมัสการหลวงปู่ทาอนาลโยที่เพิ่นอายุยืนร้อยเจ็ดปีนะคะเนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีกิจกรรมฟ้อนรำผู้ไทยต้อนรับ แล้วก็มีวัฒนธรรมของผู้ไทย แล้วก็มีการเลี้ยงไอ้ผ้าแรงนะคะต้อนรับของเฮาก็มีสลีห่อกาบที่จะมีในเฉพาะในผู้ไทยเฮาโจมาอื้อโจมาอื้อ <laughs> สวาไก่อาหาร <laughs> แล้วก็มีรถ <laughs> รถนำเที่ยวพาพาเที่ยวชมธรรมชาติ แล้วก็มีอันศาลเอ่อของอันอนุสาวรีย์ของอันชาวนานะคะ ก็อยู่ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของเฮาก็มีทั้งข้าวอินทรีย์ที่ปลอดสารพิษ แล้วก็เครื่องจักสาน แล้วก็มีของอันผลิตภัณฑ์พื้นบ้านบ่ว่าจะเป็น ผ้าคลุมเตง ผ้าคลุมไหล่ ผ้าขาวม้า ผ้าห่มค่ะ ผลิตภัณฑ์เฮามีหลากหลาย แล้วก็มีคุณภาพ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็คือได้มาซื้อซ้ำค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรบกวนขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยค่ะเผื่อมีคนชมแล้วก็อยากมาเที่ยวที่หมู่บ้านใหม่ไฟฟ้าจ้ะ
ค่ะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์แปดห้า เจ็ดสี่สี่ แปดสี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ